สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐฉันทิสาโพธิธรรมค่ะ อยู่ชั้น KGT/G ค่ะ หนูอยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรปราการค่ะ และวันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆกับแม่ ทุกคนมักเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดงเพราะเธอมักใส่เสื้อคลุมสีแดง คุณยายเป็นคนตัดเย็บให้ วันหนึ่งแม่บอกกับหนูน้อยหมวกแดงว่า เอาตะกร้าใบนี้ไปให้คุณยายนะ เพราะคุณยายป่วยอยู่ หนูน้อยหมวกแดงรับคำจากแม่ ก่อนออกจากบ้านแม่บอกหนูน้อยหมวกแดงว่า แม่ไม่ให้ทะเลถลายไปที่ไหน หนูน้อยหมวกแดงเริ่มออกเดินทาง ลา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  ดอกไม้สองข้างทางดูสวยไปหมด หนูน้อยหมวกแดงอยากเก็บไปให้คุณยายมาก เก็บไปให้คุณยายดีกว่า หมาป่ากำลังจะหาอาหารอยู่ หมาป่าอยากกินหนูน้อยหมวกแดงมาก โอ้โห หนูน้อยหมวกแดงน่ากินจริงๆ แกไปถามหนูน้อยหมวกแดงดีกว่า สวัสดีกำลังจะไปไหนหรือ หนูน้อยหมวกแดงตอบกลับว่ากำลังจะไปบ้านคุณยายค่ะ เพราะคุณยายป่วยอยู่ หมาป่าพูดบอกมาว่าถ้าไปทางนี้ทางที่ต้นไม้สูงๆจะไปบ้านคุณยายได้เร็วขึ้นนะ ดีจังเลยจะได้เจอหน้าคุณยายเร็วๆ ลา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  ก๊อกก๊อกก๊อกคุณยายอยู่ไหมคะขโมยเร็วๆจากร้านละ สวัสดีค่ะคุณยายหนูเอาดอกไม้และอาหารมาฝากค่ะ แล้วแต่ทำไมหูคุณยายถึงใหญ่จังคะเพราะจะได้ฟังหนูได้ชัดขึ้นไง และทำไมตาคุณยายถึงใหญ่จังคะ เพราะจะได้มองเห็นหนูได้ง่ายขึ้นไง และทำไมจมูกคุณยายถึงใหญ่จังคะเพราะจะได้ดมกลิ่นหนูได้ง่ายขึ้นไง และทำไมปากคุณยายถึงใหญ่จังคะเพราะจะได้กินหนูได้ง่ายขึ้นไง ฮ่าฮ่าฮ่าหมาป่ากำลังจะตะครุบหนูน้อยหมวกแดง ฮ่าฮ่าฮ่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโชคดีนายพรานสองคน มองเห็น เลยรีบไล่หมาป่าออกไปจากบ้านออกไปเลยนะหมาป่า เมื่อเหตุการณ์ร้ายๆผ่านไป หนูน้อยหมวกแดงสัญญากับคุณยายว่า จะไม่ทะเลถลายไปที่ไหนและไม่เชื่อใจคนแปลกหน้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ให้ไว้ใจคนอื่น อันตรายจะมาถึงที่ตัวเราขอบคุณค่ะ